สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้ก็มีเมนูอาหารเช้าทำกันแบบง่ายๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าหน้าตาน่าทานขนาดไหนนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ วันนี้เราจะทำเมนูอาหารเช้าจากมันฝรั่งแล้วก็แฮมชีสกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ นี่นะคะ พี่แปะส่วนผสมไว้ให้ตรงนี้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็นำมันฝรั่งค่ะ มาปอกแล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะ เสร็จแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆนำไปนึ่งค่ะ เราจะนำมันฝรั่งไปนึ่งให้สุกนะคะ ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีก็สุกแล้วค่ะ หั่นเป็นชิ้นบางๆแบบนี้นะคะ ระหว่างที่รอมันฝรั่งสุกนะคะ เราก็จะมาหั่นแฮมไว้ค่ะ นี่นะคะ ใครจะใช้เป็นแฮมหรือว่าเบคอนก็ได้ค่ะ แล้วแต่สะดวกนะคะ ปริมาณก็เอาตามชอบเลยค่ะ นี่ก็จะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นชีสที่เราเตรียมไว้นะคะ ตอนนี้มันสุกแล้วค่ะ เราจะบดมันก่อนนะคะ บดทั้งที่ยังร้อนๆแบบนี้เลยค่ะ พอบดได้ประมาณนี้ก็ใส่เกลือลงไปนะคะ แล้วก็พริกไทยค่ะ คนพอเข้ากันนะคะ เดี๋ยวจะนวดมืออีกทีนึงค่ะ ใส่แป้งลงไปนะคะ อันนี้จะเป็นแป้งสาลีนะคะ ใช้มือนวดให้เข้ากันนะคะ ประมาณ สามถึงห้า นาทีก็พอละค่ะ พอปั้นได้เราก็นำออกมาปั้นเป็นลูกกลมๆนะคะ วันนี้ของพี่จะปั้นเป็นสี่ลูกนะคะ พอปั้นครบแบบนี้เราก็จะมาใส่ไส้ด้านในกันนะคะ ปริมาณของไส้เอาตามที่เราชอบเลยค่ะ ถ้าชอบแบบเยิ้มๆก็ใส่ชีสเยอะๆนะคะ ตอนนี้ใส่ไส้เรียบร้อยนะคะ พร้อมทอดแล้วค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ ใส่น้ำมันลงไปแบบนี้นะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ น้ำมันเอานิดหน่อยก็พอค่ะ กดให้แบนนิดนึงนะคะ เราจะใช้เวลาทอดประมาณด้านละ สามถึงห้า นาทีนะคะ มันกลับด้านดูค่ะ เอาสีเหลืองสวยตามที่เราชอบเลยนะคะ นี่นะคะ พอได้สีประมาณนี้เราก็กลับด้านได้เลยค่ะ ทำกันแบบง่ายๆเลยนะคะ มันฝรั่งแฮมชีสค่ะ อร่อยๆเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ลองทำทานกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบเมนูง่ายๆแบบนี้ก็สามารถติดตามรับชมกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยได้เลยนะคะ ดูจบแล้วถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวบ้านๆอาหารอร่อยด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ